ขอเชิญเพื่อนแตมขึ้นมาแจมด้วยนะฮะ ขอ แถมอีกสักเพลงนะฮะวันนี้ขอนำเพลงของวงครัวมาร้องให้ฟังไม่รู้ เคยฟังกันหรือเปล่า10 ปีมาแล้วนะฮะเพลงนี้ชื่อเพลงว่าเปลี่ยนนะครับ ก็ มอบไปกับทุกๆคนที่ เชื่อ ในสิ่งที่ตัวเองเป็นเสมอมาฮะ รู้เธอหวังอยากให้ฉันเปลี่ยน เป็นฉันที่เธอต้องการเธอไม่สนใจ สิ่งที่ฉันทำลงไปไม่เคยรู้ว่าทำไมเพราะอะไร ขอให้ฉันเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่างข้างในต่อจากวันนี้ไป คงจะไม่มีวันใดที่ฉันมีความหมาย ที่เธอไม่เคยรู้ สิ่งนั้นมันไม่จริง จะกลับไปโยนทิ้งที่ฉันนั้นต้องการคือสิ่งนี้ที่เธอบอกว่าฉันเป็นฉันอย่างนี้ สักวันคงไม่ปล่อยให้ฉันตาย ให้ฉันเป็นตัวเองเธอได้ไหม เราจะมีกันฉันเป็นฉันอย่างนี้ ก็เข้ามารู้สึกถึงข้างใน ที่ฉันจะมอบให้เธอได้ไงที่ฉันเป็นอย่างนี้ ในตอนนี้โปรดฟังฉันก่อน หรือว่าเธอร้อนใจแค่เพียงเธอรับฟัง สิ่งที่ฉันทำลงไปมีความหมายมากเพียงใดในจิตใจหากเธอยอมรับในทุกๆอย่าง ฉันว่ามีหนทางให้เราอยู่ร่วมกัน และสักวันของบรรดาสิ่งที่ขวางความหัวใจให้หมดไปและเธอได้ยินไหม แค่อยากให้เธอเข้าใจและรับรู้ในความหมายว่าฉันเป็นฉันอย่างนี้ สักวันคงไม่ปล่อยให้ฉันตาย ให้ฉันเป็นตัวเองเธอได้ไหม ที่เราจะมีกันฉันเป็นฉันอย่างนี้ แค่อยากให้รู้สิ่งที่ฉันนั้นต้องการในสิ่งที่ฉัน ต้องการ ฉันเป็น ฉันอย่างนี้ สักวันคงไม่ปล่อยให้ฉันตาย แต่ฉันเป็นตัวเองเธอได้ไหม เธอ เราจะมีกัน ฉันเป็นฉันอย่างนี้ เราเข้ามารู้สึกสิ่งข้างใน ที่ฉันจะมอบให้เธอในแบบฉันเป็นฉันเป็นฉัน ฉันเป็นฉันเป็นเพราะฉันเป็นฉันเป็นฉัน ในสิ่งที่ฉันเป็น นี่คือสิ่งที่มึงเป็น ในสิ่งที่ฉันเป็น นี่คือสิ่งที่เธอเป็น ในสิ่งที่ กู เป็น
คุณคิววงทัวร์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และนี่คือสิ่งที่มึงเป็นนั่นเอง
โอเคก่อนจะนู่นนี่นั่นโน่นขอขโมยน้ำขวดนะ
สิ่งนั้นคืออะไรวะสิ่งที่มึงเป็นเนี่ย
กูก็ไม่รู้กูก็
อ๋อมันเพลงนะมันเพลง
นะ
ขอบคุณคิวมากนะครับอุตส่าห์เดินทางจากสัปดาห์หน้ามาเล่นให้เรานะครับ
ครับ
ไม่มีใคร get มุกที่ผมเล่นก่อนเปิดตัวเลยเหรอฮะ
กู get
ผมมึง get โอเค เตรียมการนานมากนะครับมุกนี้เตรียม time machine ด้วยนะครับ คิวนะครับเป็นเพื่อน ที่รู้จักกันมา10 กว่าปีแล้วนะเนาะ
เออ 10 กว่าปีแล้ว
ตั้งแต่สมัยที่เซ็นเตอร์พอยต์ยังมีอยู่ใช่ไหม
ใช่
ไปดูคิวเขาอัดเพลง
อ่าฮะ
ที่ห้องอัดที่เซ็นเตอร์พอยต์ลงมาก็มี ชานมไข่มุกมากินกัน
เออน้องไข่มุก
อย่าง 10 กว่าปีละ
ดีเจสยาม
พี่เจสยามนะ
นิวไลฟ์พอก่อนเดี๋ยวไปเยอะ
โอ้ปิดไปหมดแล้วนะเนี่ยที่พูดมาเนี่ย
ไม่เหลืออะไรแล้วครับ
นะครับ ก็ เวลามีคอนเสิร์ตเนี่ยผมก็มักจะเอาคิวมาเป็นแขกรับเชิญ
ครับ
เพราะว่าเพลงผมจะค่อนข้างนิ่มๆแต่คิวจะทำให้คอนเสิร์ต มันเดือดได้นะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้
ถามว่าเขาต้องการหรือเปล่า
ต้องการหรือเปล่า
กูเห็นคนเดินออกลืมเลย
ขอเสียงกรี๊ดให้ความเดือดของเขาหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่วันนี้ ไม่ได้มาด้วยจุดประสงค์นี้